ประกาศด่วนเพจแอดมินต้น TP7 โดนบล็อกแชทเจ็ดวันทำให้ลูกค้าที่ทักไปทางเพจเพจไม่สามารถตอบกลับได้รบกวนลูกค้าที่จะทำการซื้อหรือขายติดต่อไปยังเฟซส่วนตัวแอดมินต้นโดยตรงที่เฟซตามรูปนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซส่วนตัวไว้ให้ใต้คลิปใครที่ต้องการซื้อหรือต้องการขายสามารถซื้อขายได้ปกติติดต่อไปยังเฟซส่วนตัวพี่เขาก่อนได้เลยครับ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเฮ้ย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 อ้าว เริ่มเกมมาก็โดนเลยนั่นเองนะฮะจะโดนเวทไหมเนี่ยอย่านะโอเคนะฮะเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้นะเรามาเล่นตัวที่มีชื่อว่านาครอสได้เซตเทมเดิมเหมือนกันเหมือนเดิมเลยนะฮะก็คือ เซตเทมโซลิเวอร์รองเท้าแล้ว cooldown นั่นเองนะฮะแต่เขาว่า patch หน้าเนี่ย patch หน้าเนี่ยเขาว่าเขาจะปรับนาครอสให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะโหดขึ้นมานิดนึง skill หนึ่งแรงขึ้นอะไรมานี่ปะอาจจะทำให้นาครอสฟาร์มเร็วขึ้นเออ ผมว่ามันต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆนะฮะแต่ว่าก็ buff มาไม่เยอะหรอกแล้วก็จะมีมูลาดด้วยนะฮะที่ buff นั่นเองนะครับก็วันนี้นะฮะเราจะมาเล่นนาคอสให้ดูก่อนปรับ patch นั่นเอง นะฮะเดี๋ยว patch หน้าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอาจจะมีอ่าเซต item แล้วก็ rune ที่จะเปลี่ยนใหม่อีกนะฮะสำหรับนาคอสก็คือ ก็คือคลิปคลิปล่าสุดเพิ่งจะอัปเดต rune กับ <laughs> ลองเอ้ rune แล้วก็เซต item ของนาคอสใหม่ไปตอนนี้นาคอสปรับ patch มาใหม่แล้วก็ patch ใหม่มาแล้วก็ต้องมาเปลี่ยนกันอีกดูซิว่ามันจะเป็นเซตไหนนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาเดี๋ยวกันว่าเป็น rune แบบไหนนั่นเองนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเฮ้ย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  นัวเนียกันจังวะน่ะ เดี๋ยวไปดึงรอเลยก่อนนั่นละมา อติงัดเอ้ย โอ้โหเรียบร้อยได้อยู่ โว้บัตเตอร์มันรอดบัตเตอร์ไฟเหรอเอ้ยบัตเตอร์ไฟยังไม่สี่ ฮึบฮึบ เออ ฮึบ เออบอกแล้วอย่าห้าวบัตเตอร์ไฟไม่สี่มาบวกทำไมเนี่ย เฮ้ยยีน่ามายีน่ามา งัดโอ้งัดไม่โดนอีก ไม่เป็นไรฮะ มาตีมังกรเลยละกัน ชิวๆครับชิวๆเฮ้ยยีน่ามาจะได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้นะโอเคไฟมันครบกองก่อน โอเค บอดัมได้อีกแล้ว โอเค โหข้างบนอย่านะ โอเคเดี๋ยวเราเอาบลูกันก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าแพทหน้าจะเป็นไงสำหรับนาครอสนะ เออ ปรับใหม่มาด้วยมีมูลาดด้วยเออมูลาดมูลาดจะว่าไปมูลาดยังไม่ทำลงเลยเนาะเออมูลาดยังไม่ทำเลยว่าจะทำมูลาดหน่อยโห อาจจะเตะมีบัตเตอร์ไฟสี่แล้วน่ากำลังฟาร์มเลสอยู่ โอเค ไปแอคแท็กดิแอคแท็กดิ ฮึบฮึบหัวไม่โดน ไม่โดน อืออืออือ งัด เออ แม่จริงๆเลยเชียวเนี่ย ก็แค่นั้นแหละเอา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  เดี๋ยวก็ตายห่าตายหิวกันหรอกนี่รองเท้าลูกคูดาวไอเทมสุดดีนะฮะ ไอเทมสุดดีดีก็บ้า อ่าเรียบร้อยบัฟฟ้าบอกเลยครับ โดนให้หมดครับ ฮึบโอ้ไม่ยังขังโดนอีกเหรอ เฮ้ยแจ็คดูสวยฟิกทำไมเนี่ยแก เฮ้ย เรียบร้อยเอาแช่เหรอ นี่ไงแช่มึงแช่เหรอมึงแช่เหรอ เฮ้ยดึงอย่างแม่น บอกเลยดึงอย่างแม่นนะฮะ ไปอย่างนี้มังกรน่าจะได้แล้วบอกเลยมังกรตีไปตีไป อ้าวชิบหายโดน solo queue เฮ้ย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 เซริก้า แข็งเหรอ นี่ไงแข็งเหรอแข็งเหรอ แข็งเหรอ สี่ตัวภายในเวลาอันสั้นเองนะฮะโอ้โหอย่างไว ดักคนมาก่อน อันนี้ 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 เอา โซ่ชากวิญญาณไอ้เปรต <laughs> มันจะตายอยู่แล้ว นี่คือการดักทางคนมากันบ้านนั่นเองนะครับผม นาคอสพี่มันอยู่ในสายเลือดขยับเลยเหรอโอ้โหเพิ่งผ่านไปสี่นาทีสี่นาทีสี่คิวนาทีละคิวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบนอีกแล้วเหรอ มันแม่งบินขึ้นว่ะ อ้าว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 ตัวอะไรเนี่ย นี่ไงนี่ไงฮึบฮึบ ตีตี slow เออโอ้ flicker ว่ะเอ้ยจุ๊บปุ๊บอันเน่ ทำห้าว ไม่ได้ฟงไม่ได้ฟาร์มเลย สี่นาทีห้าคิวโอ้โหอะไรวะเนี่ยอย่างไวนะ <laughs> ยังโหด โอเค ฟาร์มไป ตัวมันก็ฟาร์มเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เออเฮ้ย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 อะไรอ่ะ อันแน่ ตาย ตายเถอะ แม่งเอ้ยไม่ตายเอาตัวนี้ก็ได้วะ หลบ จุกหนึ่ง เถอะเมื่อกี้จะได้อยู่เลยวะ โอ้ย ไม่เป็นไรฮะฟาร์มใหม่ฟาร์มใหม่ เมื่อกี้มันฟาดเราไปสองทีตายห่าเลยอุ้ยดูสวย จัดไป ไหวไหมเนี่ยข้างบนน่าจะไหวอยู่เป็นไฮยาเตะน่าจะได้คล้ายๆอยู่ไฮยาเตะเลือดเต็มอยู่เลย ก่อนเหรอเพื่อน แป๊บหนึ่งนะแล้วขอเอานกสุดที่รักก่อนยีนะ โอเค โอเค ขอคลิปเลนด้วย จัดไปว่าข้างบนบวกกันนัวเกิน บวกกันนัวจัดๆเลยเอาบัตเตอร์ไฟอย่าไหลยับนะ บัตเตอร์ไฟ ไปชึบชึบ อ้าวชิบหายแล้วทำไมมา คือเมื่อกี้เราเข้าสุดเกินว่ะท่านผู้ชม <laughs> เข้าสุดเกินไปนะฮะ โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่โอ้โหตายไปสองเลยแต่ว่าฝั่งมันเซริก้าก็ตายนะมันเหมือนติดพิษมังกรตายนะฮะเมื่อกี้ โอเค เออ ก่อนเล็ก จัดปลาย Dark Slayer ล่ะ เฮ้ยนี่ไง last shot แม่งเลยแบบรวดเร็วมาแบบความเร็วแสง shutdown shutdown ไปเลยนะฮะเมื่อกี้ฆ่าผมเหรอนี่ผมตายยีหน้าตลอดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งัด เออ เนี่ยนี่ เออฮุกได้เลยโอ้โหฝังโดนอีก ฮึบโอเคไปดีกว่า ไปดีกว่า ชืบผมบอกเลยว่า skin นี้ skin นี้ค่อนข้างที่จะแบบสวยนะ skin นี้สวยมากเลย ชอบมาก skin สุดที่รัก นาคอสน่าจะ buff ความเร็วการโจมตีเพิ่มขึ้นมาแบบ ไม่ใช้ skill โดนความเร็วการโจมตีเพิ่มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเนาะโห โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย hook ได้ ตายซะ ตายซะบัตเตอร์ไฟมึงจะเอาปะล่ะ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  เออเออยังไงยังไงเฮ้ยจะปุ๊บปะแน่ ยกหลอกนิดนึง <laughs> ดูด มันล้างเหรอเฮ้ยชาต้าบินเหรอนี่ไงเฮ้ยเจ็บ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  เฮ้ยฮุกได้ฮุกได้ ปั๊บปั๊บปั๊บ เออผลิตตายแม่งไปเลยจบ ทำไมเกมมันเร็วขนาดนี้ เกมมันเร็วเกินเกมมัน <laughs> เกมมันเร็วไปนะเกมไวไวจัดจัดอ้าวจับเหรอ โอ้ยอย่ามาจับนะตีบ้านแม่งเลยแล้วกันแบบจบแบบรวดเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เราไม่เน้นยืดเยื้อ เราไม่เน้นยืดเยื้อเอออ่าคอนสองดาวกันแล้วชนะต่อเนื่องเจ็ดครั้งได้เป็นไงโหเป็นไฮยาเตะได้ไปนะฮะโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย